นี่ ปอดขาเป็นไงครับผม ดูนะ ผึ้งทหารนี่ อู้ดอกงามๆเลยครับ นี่ อู้ขาเป็นไงครับ นี่งามๆครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ พาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผมมื้อนี้มากับบรรยากาศฝนตกลินๆอ่าบ่รู้ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดพี่น้องครับหมานบ่หมานก็ติดตามรุ่นน้ำกันครับผม เลาะไปเรื่อยๆ เห็ดมันก็ยังออกบ่หลายนะครับออกห่างๆพอได้เก็บพอได้เล็มครับผมช่วงนี้ อยู่ในช่วง เป็นหน้าแล้งครับ เห็ด เกิดหลงฤดูเอาเลาะเบิ่งก่อนครับผม มากับน้องแพงสองคน คนหลายอยู่นะครับมื้อนี้ พอแล้วครับดอกนึง เห็ดหน้าเลือด นี่ดอกง่ายอยู่ครับ เก็บมาก็ได้ สองสามดอก เอามันเห็ดละโงกครับเห็ดไตเบีย นี่ลักษณะเห็ดไตเบียครับผม นี่ กินบ่ได้ครับ นี่หลายดอกอยู่ครับผม สามสี่ดอก เปื่อยแล้วดอก ดอกหนึ่งครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดนางงัวครับ เห็ดหน้างัว สองดอก
หลาวเพิ่นมาก็ จุ่มเขากระปันกระปันเลยจ้ะ
อืมเมื่อวานนี้ก็ได้อยู่เห็ดไอ้ผึ้งเห็ดตับเต่า
มันเพิ่งมาใส่บ่เนาะ
เมื่อวานนี้ห้าอยู่ทางนอกพูด เห็ดแป้งดอกนึงครับผม สองดอกเห็ดแป้งครับ อู้นี่ หลายดอกอยู่ นี่ครับผม เห็ดแป้ง กินแซ่บคือกันครับนี่ แกง อีกดอกหนึง นี่สะสมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เอาสู่เห็ดครับมื้อนี้ ดอกนี้ผมเตะ เตะล่มเลยบ่เห็น เห็ดน้ำหมากดอกหนึงครับผม อีกดอกหนึงครับผม อืมนี่เด็ก ดอกหนึ่งครับ กำลังงามเลยดอกนี้ ไปเรื่อยๆครับผม คนหลายครับผมมื้อนี้ ไปทางใดกัน พ่อเพิ่น หาเบิดก่อนแล้ว <laughs> มาสวยนะครับมื้อนี้ มาหอดปลานี่ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าครับผม เห็ดนาแลครับเนี่ย อยู่ทางหน้าเพิ่นดอกหนึ่งอยู่นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยดอก พังเสร็จ ฝนตกห้ำ ได้อยู่ครับ อู้นี่สองดอกครับ นี่กำลังงาม มีอีกบ่อู้นี่ นี่นี่ครับผม เก็บบ่เห็น สองดอก นี่งามๆครับผม นี่อีกสองดอกพี่น้องครับผม พอแล้วปะเนี่ย นึกว่าสิบ่เดือแล้วครับเห็ดนาแหละ นี่ ไทบ้านเพิ่นมาแต่เช้าพูนครับผม โอ้โหนี่ เห็ดนาแหละดงนี่ดอกงามครับ เอาเริ่มมานแล้ว นี่ครับ ดอกหนึ่งครับผม ผึ้งทหารนี่ อู้ดอกงามเลยครับ ชนิดนี้คมนะครับ นี่ บ่ค่อยมีหมู่มีหม่องละดอก โอ้นี่เห็ดนาแลดอกนึง นี่ดอกงามๆครับผม เห็ดผึ้ง เหลืองน้อยครับอันนี้ สองดอก นี่ โอ้ในคุ้มไม้นี่ดอกนึง นี่ แกงแซ่บนะครับอันนี้ ดอกน้อยมัน นี่ รสชาติหวาน เห็ดนาแลดอกหนึงครับผม เห็ดขี้สร้างด้วยครับอันนี้ แต่ว่าขี้เก่าแล้ว เห็ดนาแล เอาละดอกสองดอกเรื่อยๆครับ นี่หูมันอีกดอกนึง ดอกงามอยู่ครับ ดอกงามๆครับผม อู้ขามันไงครับว้า นี่ เอา พอได้แกงแล้วครับ นี่ดอกหนึ่ง เห็นไหมครับ เห็ดหน้าแร่ เอา ไข่เห็ด แม่นเห็ดละโงกมันเกิดดอกเดียว โอ้เห็ดตายเบื่อครับผม นี่ลักษณะนี้บ่แม่นเด้อ เห็ดแดงน้ำหมากดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง นี่ ดอกน้อยก็มีดอกหนึ่ง นี่พอหมูมันแล้ว นี่ครับต้องหาเบิ้งดีๆครับผม นี่สี่ดอกกำลังออก โอ้นี่หัวขาดแล้ว โอ้อันนี้ดอกเป็นไงครับ ดอกน้อยมัน สี่ดอก โอ้ยหัวหลุดเบิดแล้วครับผม นี่คนละชนิดกับวังหนึ่งนี่ครับคนละชนิดนี่เห็ดผึ้งมันคล้ายๆกันนะครับเด้อ มันจะมี ขมกับบ่ขมเท่านั้นละกินได้เบิดเห็ดผึ้งถ้าผู้ใดบ่มั่นใจว่ามันขมก็ชิมได้เลยครับชิมดิบๆนี่ครับผม อืม อืม รสชาติขมคือกันครับเนี่ยเห็ดผึ้งขมขมน้อยนึง แต่ว่าบ่หลายครับ เอา เริ่มมาแล้วครับ นี่ สองดอกสามดอกครับผม โอ้นี่อีกเนี่ยเนี่ย พี่โอ้เป็นมูครับผม ดอกนี้ก่อน อีกสองดอก เอาครับผมนี่เห็ดผึ้งพวกนี้แกงได้เลยครับเนี่ย มันรสขมหน่อยนึงแต่ว่าไปแกงแล้วมันก็จะจืดเนาะครับเนาะ สิบรู้สึกขมเลยครับ ดอกเถาเนี้ยแต่ว่าก็กินได้อยู่ครับ เด้ดอกหนึ่งครับผม งาม นี่ ปอดขาเป็นไงครับผม นี่ เอานี่ครับดอกสุดท้ายแล้วครับหอดทางออกแล้วก็คือสิพอซ้ำนี่แหละ ที่ย่างออกไปแล้วครับผมพอได้อยู่พอได้กินนะครับเนาะส่วนมากก็เป็นเห็ดนาแลเห็ดนาขาว เห็ดน้ำแป้งอันเดียวกันครับแล้วก็เห็ดผึ้งน้อยหนึ่งพี่น้องครับผม ก็ได้เห็ดผึ้งช่วงที่หลัง ดอกอยากบานเทาแน่แล้วครับเห็ดผึ้ง นะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะครับเนาะว่าต่อไปเห็ดหยังสิเกิดเนี่ยก็มื้ออื่นก็มาเก็บคือเก่าครับผม ว่าสิหมานบ่ เอาครับผมก็สิย่างออกไปแล้วครับก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ หามาฝากได้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานน้องแพงจากเขาก่อนครับผม นี่ก็ได้เต็มตาน้อยอยู่ ตาน้อยเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งอันนี้เนาะครับเนาะเห็ดนาแลคือกัน อ่าพอได้อยู่พอได้กินครับผม ถ้ามาก็ซอยกดไลค์ครับผมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็หามาฝากได้เพียงเท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
กลับบ้านแล้วครับผมนี่ มืดไหมได้ครับผม มืดมืดครึมครึมเนาะครับเนาะบ่รู้ว่าสิตกไหมอีกบ่